รดเลยค่ะคุณผู้ชม สะระแหน่นี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมาก ถ้าเราปรุงดินดีๆนะโหรอดทุกต้น รดได้นะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะทำให้เขาโตเร็วรากแข็งแรงค่ะ ต้นผักกาดของแม่จิ๋มนะ ใบเล็กๆ ต้นเล็กๆ แบบนี้รดได้ไหมรดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำจุลินทรีย์ค่ะ เพื่อที่บำรุงนะคะ พืชผักของเราให้เขียวงามเจริญเติบโตเร็วค่ะด้วยการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆ เป็นเร็วค่ะ สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ คุณผู้ชมทำตามที่แม่จิ๋มแนะนำเป็นแน่นอนค่ะ แดงแน่นอนเลยนะคะ เก็บไว้ใช้ได้นานมีประโยชน์ต่อพืชผักจริง ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำก่อนนี้แม่จิ๋มจะเตรียมน้ำใส่ขวดไว้นะคะ ขวดละ 600 มลนั่นก็คือขวดน้ำเล็กค่ะ เวลาใส่น้ำเราไม่ต้องใส่เต็มมากนะคะ ใส่ให้เหลือประมาณนี้ให้เหลือช่องว่างไว้ สำหรับขวดใหญ่นะคะ ก็ประมาณลิตรหนึ่งนะคะ ก็ใส่น้ำให้เหลือช่องไว้ประมาณนี้เหมือนกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ มีไข่1ฟอง อันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ ไม่ต้องทำเยอะนะคะทำน้อยๆแค่ไข่1ฟองก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ต้องใช้2หรือ3ฟองค่ะ แล้วก็ชูรสนะคะ กะปิค่ะอ๋อแม่จิ๋มจะมีเคล็ดลับนะคะ น้ำนะคะมาได้จากหลายแหล่งมากเลยนะคะ ที่เป็นเร็วก็จะส่วนมากจะเป็นแหล่งธรรมชาตินะคะ จะเป็นน้ำคลอง น้ำห้วย น้ำฝนนะคะ หรือน้ำประปาก็ได้ น้ำประปานี่ก็จะมีเคล็ดลับอีกเช่นกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้น้ำประปา ส่วนมากก็น้ำประปากันนะคะ หาง่าย ก็คือเปิดทิ้งไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 3-4 วันตากแดดไว้ให้ร้อนนะคะ ค่อยนำมาใช้มันจะเป็นเร็วค่ะ ส่วนน้ำฝนหรือน้ำจากแหล่งธรรมชาตินี่เราสามารถนำมาใช้ได้ เพราะว่าในน้ำแหล่งธรรมชาติเขาจะมีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นนะคะ อาศัยอยู่ในน้ำแหล่งธรรมชาติอยู่แล้ว เขาก็จะเป็นเร็วค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไข่1ฟองตอกเลยนะคะ ชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะ กะปินะคะ 1 ช้อนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมที่เราได้ทั้งหมดนี้แหละ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ หรือคุณผู้ชมสะดวกการปั่นนะคะ ปั่นก็ละเอียดดีค่ะ ก็ปั่นได้เลย นี่แม่จิ๋มจะตีนะ ตีให้มันละเอียดนิดนึง เราก็คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้มีประโยชน์ แล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เขาจะช่วยตรึงไนโตรเจนนะคะ ลงสู่ดินเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชของเราค่ะ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้พืชของเราแข็งแรงเขียวงามดีทำให้พืชโตเร็วเป็น3เท่าเลยนะคะ เมื่อเราใช้ทางดินนะคะ ก็จะทำให้รากของพืชแข็งแรงและหาอาหารได้ดีขึ้น ถ้าเราใช้กับนาข้าวก็ช่วยในการแตกกอได้ดีเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะทำให้พืชของเราแข็งแรงไม่เกิดโรคง่ายค่ะนี่เราก็ นำมาใส่ขวดน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะ เปิดฝาเลยนะคะ คุณผู้ชมทำไว้เลยค่ะ มีประโยชน์ต่อพืชผักจริงๆนะคะ แม่จิ๋มก็ใช้ประจำเลยนะ พอได้แล้วเนี่ยก็ใส่ประมาณ ถ้าขวดใหญ่ลิตรหนึ่งก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ขวดเล็กของ600 มล.ก็ช้อนหนึ่งไม่ต้องเต็มช้อนมาก นี่ก็เหมาะสำหรับไม่ทำเยอะมากนะคะ คุณผู้ชมมีขวดเยอะก็ทำไว้เยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ เขย่าขวดค่ะ นี้เราเรียกว่าทำอาหารให้จุลินทรีย์นะคะทำอาหารเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ค่ะให้เขาโต จุลินทรีย์ก็จะได้เพิ่มจำนวนเยอะๆนะคะเขาก็จะแดงอะค่ะ นี่เขย่าเลยนะคะ เป็นฟองขึ้นเลย แล้วก็นำไปตั้งตากแดดนะคะ ทิ้งไว้เลยค่ะ ประมาณ 10-12 วันนะคะ ก็แดงแล้วค่ะคุณผู้ชม พอแดงแล้วนะคะ ก็ตั้งทิ้งไว้สักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เราค่อยนำไปใช้งานนะคะ จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่เท่านี้นะคะง่ายมากเลย ก็จะทำไว้เยอะ อันนี้คือเป็นแล้วนี่เห็นไหมสีสวยเลยค่ะ ที่แม่จิ๋มทำขวดเล็กเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าแม่จิ๋มใช้เยอะไง จะใช้กับเครื่องฉีดพ่นนะคะ ประมาณ 15 ลิตร ก็คือจะเทใส่ขวดนี้พอดีเลยนะคะ ถ้า 20 ลิตรก็ประมาณลิตรหนึ่งก็ขวดใหญ่นะคะ จะได้แบบง่ายๆค่ะ ถ้าเราใช้น้อยๆแบบผักกินใบอย่างใบเล็กๆนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ประมาณช้อนถึง2ช้อนโต๊ะ ช้อนแกงเราอะค่ะ แล้วก็รดพืชผักได้เลยนะคะ นี่แม่จิ๋มก็จะทำใส่ขวดนมอย่างนี้ไว้นะคะ นี่ก็ใช้ไปแล้วบ้างเหมือนกัน อันนี้ไปฉีดในนาข้าวนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีคุณผู้ชมถามแม่จิ๋มมาว่าอ้าว ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ขวดนมหนาๆแบบนี้ได้ด้วยเหรอ บอกได้ค่ะ เพราะส่วนมากนะคะ จะเห็นใส่แบบขวดใสๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่แม่จิ๋มก็มาใส่ขวดนมใหญ่แบบนี้ เป็นแกลลอนได้ค่ะ เพราะว่ามันยังแสงมันยังได้อยู่นะคะ ยังเข้าไปได้อยู่ แล้วก็มีคุณผู้ชมถามมาว่าจะต้องไปเขย่าทุกวันไหม คือแม่จิ๋มก็บางทีก็วันเว้นวันนะคะ เขย่าจะเป็นช่วงเช้าค่ะ เขย่าก่อนแดดจะออกอะค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่แดดๆนะคะ แล้วก็คลายฝานิดนึง คลายฝาทุกวันหรือเปล่า คลายฝานี้คุณผู้ชมก็ลองจับๆดูว่ามันตึงไหม ถ้าไม่ตึงเราก็ไม่ต้องคลายนะคะ ประมาณวันเว้นวันก็ค่อยๆคลายฝาไล่แก๊สออกนิดนึงนะคะ คือจะสังเกตง่ายมันจะตั้งไม่ค่อยอยู่นะ มันจะบวมไงคะ ตรงก้นขวดเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องคลายฝาไล่แก๊สออกค่ะ ง่ายไหมคะคุณผู้ชม คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชื่อเขาบอกแล้วว่าสังเคราะห์แสงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้แสงในการสังเคราะห์ เราจึงต้องนำไปตากแดดค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เราดูวิธีการทำกันเรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปดูวิธีการใช้กันนะคะ ว่าใช้ยังไงค่ะ อัตราการใช้นะคะ เรานำขวดมาเนี่ยค่อยๆคลายฝาออกนะคะ ไล่แก๊สออกในขวดออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดเขย่า ในถังนี้ 20 ลิตรค่ะ แม่จิ๋มจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับพืชที่ต้นเล็กนะคะ ถ้าต้นที่โตและต้นใหญ่นะคะ ก็เพิ่มปริมาณไปค่ะ จะเป็น 4-5 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำไปรด พืชผักที่เราต้องการได้เลยค่ะสะระแหน่รดได้ไหมคะแม่จิ๋มรดได้ค่ะ นี่จะเป็นสะระแหน่ที่แม่จิ๋มซื้อมาจากตลาดนะคะ วันนั้นก็ทำลงคลิปเหมือนกันชำง่ายๆเนี่ยเห็นไหมคะยืดยาวเป็นคืบละ ประมาณ 4-5 วันได้นะคะเนี่ย เห็นไหมเขาแตกยอดเร็วมาก ยืดตัวเร็วมากเลย รอดทุกต้นเลยค่ะเนี่ย ง่ายๆแม่จิ๋มมาทิ้งไว้ตั้งคืนนึงนะคะซื้อมาเป็นกำๆเลยนะเนี่ย เสียบๆชำ รดเลยค่ะคุณผู้ชม สะระแหน่นี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมาก ถ้าเราปรุงดินดีๆนะโหรอดทุกต้นงามค่ะนะคะเร่งการเจริญเติบโตค่ะทำให้เขาโตเร็วรากแข็งแรงค่ะ ที่สำคัญทำให้เขาไม่เกิดโรคง่ายนะคะ ถ้าต้นเขาแข็งแรงแล้ว นี่ก็จะเป็นการเพาะ ต้นผักกาดของแม่จิ๋มนะ ใบเล็กๆ ต้นเล็กๆ แบบนี้รดได้ไหมรดได้ค่ะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ผักกาดของเราก็จะได้โตเร็วๆค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะทำง่ายค่ะแดงไวด้วยนะคะ มีประโยชน์ต่อพืชผัก แถมยังประหยัดด้วยค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้แม่จิ๋มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ